เฮานี่พากันมัวเมาด้นในไพรสณฑ์แสนส่ำ อาศัยผู้เพิ่นฮู้พอขานเอิ้นกูกเอา เฮาหากเดินเดียวดั้น เดินไปทางตาบอด อาศัยผู้เพิ่นฮู้พอจูงเข้าใส่ทาง พอได้เห็นกระบวนเบื้องทางสิลงหาฮ่อม พอได้ฮู้บ่อนเบื้องทางเลี้ยว บ่อนสิโตนกะไคตี ชีวิตเหมือนการเดินทาง เมื่อกี้เราพูดกันมาแล้วว่าตายมาเป็นแสนๆ ชาติ เกิดมาเป็นแสนๆ ชาติ เคยรวย เคยจน เคยเป็นเศรษฐี เคยเป็นอะไรต่ออะไรมามาก นั่นคือการเดินทางของชีวิต ลุ่มๆ ดอนๆ ขึ้นสวรรค์ตกนรก นี่คือการเดินทาง เดินทางอยู่ในป่า ไม่รู้จักทิศตะวันออกตะวันตก ทิศเหนือทิศใต้ ชาตินี้จะตกนรกหรือจะขึ้นสวรรค์ก็ทำไป แต่เสร็จแล้วเรายังไม่ถึงทางที่แน่นอน มีผู้ปรารถนาดีมายืนเรียก มาพี้เด้อ มาพี้เด้อ อย่าสุพากันมัวเมาด้น ในไพรสณฑ์แสนส่ำ ฟังเด้อ เสียงผู้เพิ่นฮู้ขานเอิ้นกูเอา พอเราได้ยินเสียง ฮะ ทางไหนวะ ทางนี้ บูป่า อา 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 ไปโลด พอไปฮอดปั๊บ ถึงถนนใหญ่ อาลาด อาลาด จ้างก็บ่หลงอีกบาดนี่ บ่มีผู้บอกสิย่างไปนำทางนี่ ต้องฮอดเฮือนคน ต้องฮอดบ้านคน หลงก็สิบ่เข้าป่าอีก ผู้ใดฟังธรรม เข้าใจธรรมสี่